คนที่เป็นเนื้อคู่กันจะมีด้ายแดงผูกติดกัน เฮ้ย
ดาบนี้เป็นดาบโบราณค่ะ คาดว่าจะมีอายุไม่ต่ำกว่า 1,000 ปี
แล้วคุณมีราคาในใจหรือยังครับ
ฉันก็พอจะมีราคาในใจ แต่คุณจะสู้ไหวหรือเปล่า เฮ้ย เป็นไปได้ไงเนี่ย หรือวันนี้จะเป็นดาบวิเศษ
หลังจากนั้นมาเราก็ใช้ชีวิตคู่กันอย่างมีความสุข
สวัสดีครับเน็ตพูดครับ
ใครโทรมาเหรอคะ
เสือกไอ้
เอ้า วันนี้พาใครมาด้วยเหรอคะ
เสือกไอ้
ทำไมใจร้อนจังเลยล่ะ
เสือกเสือกเสือกไอ้
หรือว่าคุณอยากจะเป็นเป็ดตลอดชีวิต ถ้าฉันใช้ดาบนี้ชี้คุณอีกครั้ง คุณก็ไม่สามารถกลับมาเป็นมนุษย์ได้อีก
เสือกไอ้
ท้าทายดีนักใช่ไหม ได้
เสือกไอ้